สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แอร์จะทำเป็นคลิป random นะคะในหัวข้อเขารู้สึกอย่างไรในวันที่เราห่างไกลกันนะคะบางคนเนี่ยอยู่ห่างไกลกันเนาะบางคนเป็นรักออนไลน์นะคะบางคนมีเหตุที่จะต้องแยกจากกันอย่างเช่นว่าบางคนเนี่ยไปทำงานไกลๆบ้านนะคะบางคนไปเรียนต่อนะอยู่กันคนละที่อยู่กันคนละจังหวัดอยู่กันคนละประเทศนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะเขาคิดถึงอย่างไรกับคุณในตอนนี้ซึ่งเดี๋ยวแอร์ก็ขอแนะนำก่อนว่าการทำนายในวันนี้เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะอาจจะมีส่วนที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะก็ขอให้เราใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะเอาล่ะตอนนี้เรามาดูสถานการณ์ของคุณกันก่อนผู้ที่เลือกไพ่นะคะอ่ะผู้ที่เข้ามาชมไพ่นะคะคลิปนี้เป็นอย่างไรอ่ะ ผู้ที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะเป็นอย่างไรสถานการณ์ของคุณนะคะคุณได้ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่แฮงแมนแล้วก็เป็นไพ่ ราชินีถือดาบนะคะบางคนเนี่ยเป็นคนธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้เมถุนตุลกุมนะคะลักษณะเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะเรียกว่ามีความหลากหลายนะคะบางคนเป็นคนรักสวยรักงามนะคะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะเป็นคนที่ชอบเรื่องของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ตัวคุณเองนะอันนี้เป็นสถานการณ์ของตัวคุณเองเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่มีความโรแมนติกก็ได้นะคะบางคนเป็นนักคิดนักเขียนอ่าบางคนอาจจะเป็นนักแต่งนิยายนะคะ ชอบหรือว่าอาจจะชอบดู เขาเรียกอะไรชอบอ่านนิยายที่แบบฟินฟินจิกหมอนอะไรอย่างเงี้ยชอบเรื่องแบบหวานๆหรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะชอบดูซีรีส์เกาหลีชอบเรื่องที่แบบว่าน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ในอีกทีนึงนะคะคนบางคนเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนมีความมุ่งมั่นนะคะเป็นคนใจเย็นเป็นคนเฉียบขาดนะคะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าในลักษณะแบบฟันธงนะคะเป็นคนที่แบบพูดชัดเจนนะคะตรงไปตรงมานะคะเป็นคนที่ไม่อวยใครอ่ะเออเรียกว่าข้อดีของเขาก็คือเขาไม่เฟกนะเขาไม่อวยใครเขาแบบเออไม่ไม่เกรงใจใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเป็นคนพูดตรงๆออกมาเลยเนี่ยก็คือข้อดีก็คือเขาไม่ได้โกหกนะคะอ่ะนี่ก็คือลักษณะนิสัยของตัวคุณนะคะแล้วก็อีกทีนึงนะคะ บางคนเนี่ยจะเป็นคนที่เข้าใจยากสักหน่อยตัวเรานะตัวเราเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ดูแล้วคนอื่นเขารู้สึกว่าเราเงียบๆนะคะบางคนรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เข้าถึงยากเราไม่ค่อยพูดนะคะบางคนลักษณะจะคล้ายๆคนที่แบบเป็น introvert ก็ได้นะอาจจะแบบจริงๆพูดได้แหละแต่ว่าไม่ค่อยพูดเองนะคะอาจจะเป็นคนพูดน้อยก็ได้นะคะทำให้บางคนเนี่ยเขารู้เราเขารู้สึกว่าเราเนี่ยมีมุมมองที่แตกต่างนะคะมีความคิดเป็นของตัวเองมีความคิดเห็นที่แบบไม่ค่อยจะเหมือนคนอื่นนะคะเอออาจจะแบบมีอะไรที่เออเป็นความคิดความอ่านของตัวเราเองอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ หมอพยาบาลนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล พวกเภสัชกรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่างานที่เกี่ยวกับการให้คำแนะนำนะคะ เป็นที่ปรึกษาอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันอ่ะนี่ก็คือสถานการณ์ของตัวคุณนะคะ ผู้ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ คนที่เป็นรักทางไกลกับคุณณตอนนี้นะคะ จะเป็นคนคุยหรือจะเป็นแฟนก็ได้นะ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ขอวางน้องไพ่ตรงนี้ก่อน คนคนนั้น เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้อาจจะมีเหตุจำเป็นบางอย่างนะคะ เป็นเหตุฉุกเฉินที่แบบอยู่ดีๆ เขาก็ต้องห่างหายไปจากคุณนะคะ อาจจะแบบมีคำสั่งแบบด่วนสายฟ้าแลบมาเลยนะคะ ให้เขาเนี่ยต้องไปทำงานไกลบ้าน ไปทำงานแบบต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต้องแยกจากกันไปไกลโดยที่แบบเขาก็ไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนนะคะ แต่ว่าอาจจะไปด้วยหนึ่งอาจจะเกิดจากเนื้องานนะคะ เนี่ยมีภาระงานมากขึ้นนะคะ เขาเลยต้องทำเป็นทำงานไกลนะคะ แล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคะ เขาเหนื่อยนั่นแหละ เขาทำงานเหนื่อยนะคะ แต่ว่าเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณ เขาคิดถึงคุณมากนะคะ ขอดูอีกใบ ตอนนี้เขาพยายามตั้งใจที่จะทำงานนะคะ เขาอาจจะพยายามเก็บหอมรอมริบนะคะ เพื่อที่จะส่งเงินกลับมาให้ทางบ้านนะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะแต่งงานกันแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะส่งเงินกลับไปให้ทางบ้านเขาครอบครัวของเขาใช้ก็ได้นะคะ คือตอนนี้เขาก็พยายามเก็บหอมรอมริบนะคะ ตั้งใจทำงานอยู่ แต่ว่าใจจริงอ่ะเขามีความคิดถึงคุณ อยากจะกลับมาหาคุณไวๆนะคะ เขาอยากจะคอยช่วยเหลือคุณ คอย support คุณนะคะ ในวันที่คุณลำบากอ่ะ ก็คือเขาก็รู้อะว่าเออถ้าแบบอย่างน้อยเขาอาจจะช่วยอะไรคุณไม่ได้มาก แต่อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเขาได้อยู่ใกล้ๆคุณอ่ะ อย่างน้อยก็ให้คุณแบบเออได้ระบายความทุกข์ใจความกังวลใจให้เขาได้อยู่ข้างๆคุณอ่ะก็ยังดีนะคะ นี่คือความปรารถนาดีที่เขามีให้คุณเสมอ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลนะคะ คุณก็อยู่ในใจของเขาเสมอ แล้วก็เป็นคุณคนเดียวที่เขารัก และเขาก็รอคอยมีความหวังที่จะได้กลับมาอยู่กับคุณในเร็ววันนี้ค่ะ นี่ก็คือความรู้สึกของผู้ที่เลือกน้องไพ่นะคะ เข้ามาฟังน้องไพ่ในในน้องน้องไพ่ในคลิปวันนี้นะคะะเป็นความรู้สึกดีๆที่มีร่วมกันที่เขาอยากจะบอกกับคุณค่ะ เอาละวันนี้ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ วันนี้ก็ทำเป็นคลิป random ให้ฟังกันบ้าง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ